อีก 9 วันก็จะปีใหม่แล้วนะฮะทุกคน ละก่อนจะปีใหม่เดี๋ยวเรามาแกล้งคนกันก่อนดีกว่านะคะ เอาไว้ไส้แตก <laughs> กำลังหาร้านรับกด game pass อยู่หรือเปล่า ต้องนี่เลย ร้านลาวาบัก บริการกด game pass rate 7ราคาสุดคุ้มใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits The Force King Legacy 99 คืน The Forest และ map อื่นๆอีกมากมาย งานไวปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เฮ้ย
คือไม่ต้องอวดก็ได้
นี่
คือไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัว secret มึงมานี่เดี๋ยวนี้
ตัว secret นะ
มึงมานี่ดิ
ตัว secret เอาไปก็ได้
โอ้มึงหนีโอ้มึงลงมา
เราขอปลาวานหน่อย
มึงลงมา เดี๋ยวไปโชว์มาเร็ว
ไปกับมันมันนิสัยไม่ดี
นี่
อย่าไปกับผมนะเดี๋ยวผมเอาไปโชว์
ตัว secret
ลงมา
ไปไหนไปไหนกันเจ้าผมไปไหนอะ
มานี่มา
ไปไหน
ผมจะไปโชว์พวกตกปลาฝั่งนู้น
อุ้ยได้ดิ
เร็ว
เอาไปแล้วเอา ทำไมวิ่งเร็วจังวะมึงเร็วกว่า VIP กันแน่มึง <laughs> super VIP เหรอ
เอ้ยเอ็งหาเจอไหมอ่ะเอ้ยแล้วทำไมกูถือดอกไม้วะ นี่เอาออกไม่ได้ นี่
อะไรอะ
เขาไม่อยากคุยกับเราอะ
ทีวี
แล้วเขาอุ้มผมทำไมเนี่ยอะ
ฮัลโหลเอ็งขายไม่มีหนังเอ็งหาเจอหรือเปล่าวะ
แขนไม่มีหนัง
หาไม่เจอหรอก
มันเป็นขายไม่มี
เจอ ให้จีปลอมมา
อ่ะ
หาไม่เจอหรอก
เฮ้ย
ถูกอะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งวิ่งเร็วกว่า VIP อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
เฮ้ยโอ้ยปฏิกิริยา
ผมยังตกไม่ได้เลย
ว้าเลย
อันนี้พี่โปป่ะวิ่งไวจัง
เฮ้ยลงแล้วเดี๋ยวโดนแบน
VP ครับ
VIP อะไร
ผมก็มีนะมันวิ่งไวเวอร์อะ
super VIP หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
วิ่งเร็วจัง
คนละคนเปล่า
ไม่มีใครทำผมเลยหรอ
เฮ้ย
ไปจริง
พูดมาดิพูดออกมา พูดออกมา พูดออกมาดิ พูดออกมา พูดออกมา พูด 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 พูดออกมา พูดออกมา พูด พูดออกมา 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 พูดออกมา
ตัวเล็กคู่จะมา
พนักงาน Roblox มารับ เมื่อกี้พนักงาน Roblox มาเอาตัวไป
ครับพี่ครับผมมีคำถามครับ ของเล็กกับของใหญ่พี่เอาอันไหน
เย้เลยขยันกดซาวแพดซะด้วย
ผมเลือกของใหญ่ดีกว่าพี่ พี่คิดว่าไงอะ
โอ้ไม่
โอ้
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตรายอันตราย
น่ากลัว
โอ้ยมือใหญ่ กอบล่างดีไหมเนี่ย กอบล่างเลยกอบล่างกอบล่างกอบล่างก่อนโดนโดนโดนแน่ เป่าไปสุดปะ นี่ไง จะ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 อัสลาสลามเลย มองอ่ะมองอ่ะมองอ่ะเต้นเลยจะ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  เอาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาแล้วจ้า นะ หลอนหาใครเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักหาใครเอ่ยติ๊กตักติ๊กตัก ฮึบฮึบ เฮ้ยผีหลอกผีหลอกชอบเลยชอบชอบ เฮ้ย
ไม่เหรอ
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ตกใจ เนี่ยอะเลยนะ ระเบิดดีไหมเนี่ย ไอ้นี่มันน่าจะกรีดน่าสนใจอยู่ต้องลองแล้วว่ะ
ดังกว่านี้
โอ้ย
ไม่จบ
คนชื่อสโนซี่อยากกินรสไอติมอยาก
ได้ปลาบ้างยังครับ เอาเขาไม่อยู่เขาไม่เปิดไมค์กันละโอ้โหบุรุษเสื้อดำเต็มเลย
โอเค
เฮ้ย อันนี้มัน SCP นี่วะ SCP เวอร์ชันไหนวะทำไมมันถึงบวมแบบนี้วะโอ้เฮนา เฮ้ยนี่ไง คนเจ็ดจัง
แล้วประเด็น อันนี้ ทุก map อะแบบมี game pass เกือบทุก map อะเนี่ยโด
เอาไปขายมา
นะ
ไปขายกันมา
อุ้ยหนูมีแมวคู่แฝดด้วย
แมวคู่แฝด
ไหน
นี่ เจอเพื่อน เราคอกเดียว
โอ้ย อ๋อเสียงดับเลยเอาเสียงกูดับ อ้าว you disconnect from voice chat เลย อ๋อหายละอ๋อเมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์มันเน่าตกใจหมดเลยป้า นึกว่าโดนแบน โอ้ย พี่ไม่กากจังไม่ซื้อใหม่อ่ะ โอ้โห อะไรนะพี่ไม่พูดเลยนะขออีกทีขออีกที ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย ฮะ
สวัสดีครับ
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสียงเมื่อกี้ไปไหน
อ๋อเมื่อกี้
สัญญาณไม่ดี
ลมพัดครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคพี่เล่นอยู่ข้างนอกเหรอ
เมื่อกี้ อยู่ข้างนอกใช่
อ๋ออ๋อโอเคครับ
เดินถือคอมอยู่ครับ
อ๋อโอเค
พอดีจะไปเซเว่นนะครับ
อ๋อโอเคครับ อย่า
ขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
ของเล่นอะไรครับ
ขอเงินครับ
เงินอ๋อไม่มีครับทั้งตัว
เอาทูมันนี่กันนะครับ
ไม่มีเดี๋ยวไม่ได้สมัคร
ครับ
มีแต่เงินสดอะมาเอาได้ไหม
เอาครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
อุ้ยพี่12เหรอ
22 22 22 22
อ๋อ20โอ้22โอ้โห โอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะอะไร
22แล้วมาเล่น Roblox โอ้โห
อ๋ออยู่ห่างหน่อยเดียวเองโอ้โห โอ้โห
โอ้โห22แล้วมาเล่น Roblox โอ้โห
เขาเรียกว่าทำงานเสร็จแล้วมานั่งเล่นเกมไงใครเครียดใครเครียด
อ๋อพี่ทำงานอะไรครับ
วิ่งยาวิ่งยา อย่าคูอย่าคูอย่าคู
ขายยาคูเหรอพี่
ครับขายยาคูครับขายยาคูครับกินเปล่า
ขวดละกี่บาทเนี่ย
เขาขายเป็นถุงอะเด็
ถุงละกี่บาทครับ
ถุงละ100 กว่า 120
แสดงว่าขวดละ20อะดิเงี้ย
แน่นอนแต่ขายเป็นถุงนะ เฮ้ยเขามารวมถุงไว้ขี้เกียจแกะ
ขับแก๊ปส่งบีทาเก้นเหรอ
<laughs> บอกว่าวิ่งส่งไงเล่า วิ่งอ่ะไม่รู้วิ่งอ่ะวิ่งก็วิ่งดิวะ <laughs> วิ่งก็วิ่งดิ ได้ปลาบ้างยังครับ เบาเอาออกเลย <laughs> เออเขาไม่คุยด้วยเขาออกเลย <laughs> ถาม
ไม่ได้ออกเสียงไม่ได้นิดเดียว
ออกไปแล้ว
เดินไปจุดเกิด โดนเขาออกหนี
หมายถึงกูปะเนี่ย
เฮ้ยหมา
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอา
โดน jump scare เฉยเลย
ผมหันมาผมเจอเลยเมื่อกี้
หมา
เฮ้ยพี่
โดนเหรอ
ไม่เล่นละ เฮ้ยคนน่ากลัว
พี่ไม่หนาวพี่ยืนตรงนี้ใกล้ๆน้ำ
หนาวไม่หนาว
อ๋อพอเข้าใจได้ เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้บูลลี่ทางอ้อมไหม
ฮะผมแค่
ฮะ
ถามดีๆเฉย
เหมือนบูลลี่ทางอ้อมอ่ะ
เฮ้ย
ผมคิดไม่ออกเลย
เขาถามพี่อ่ะ
อ้าว
ว่าคืออะไรบูลลี่
เขาถาม
เออ
ทางอ้อม
ก็เขาถามพี่ว่าอะไรนะพี่ไม่หนาวเหรอตรงเนี้ย
อะไรวะ
เองเอาแอปดัดเสียงออกแล้วเหรอ
ใช่
คือไม่ได้ว่าอะไรเลยผมยังคิดไม่ออกเลยเขาคิดออกได้ไง
<laughs>
เออ
เอาพี่เอาจริงเหรอพี่คิดไม่ออกจริงเหรอ
เออคิดไม่ออกอันนี้ยังไม่ได้อันนี้เลย
<laughs>
ผมยังไม่ได้พูดเลยเลย
ไม่รู้คือพี่ถามปุ๊บแล้วคือหนูคิดออกทันทีเลยอ่ะ คือหนูคิดออกเลยอ่ะ
โอ้ดู จิตใจ จิตใจบูลลี่อย่างเดียว
<laughs>
เชลซี
เอา
คนเรา
ไม่ไม่